สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง edinnosstarot นะคะดูดวงไปกับกวางนะคะคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์นะคะ ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำเดือนธันวาคม 63 นี้นะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามนะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะ ก็ต้องขออวยพรวันเกิดให้กับชาวธนูนะสำหรับคนที่เกิดเดือนธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็คนที่เกิดในราศีนี้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็นในแง่มุมของพลังงานความรักนะ ให้กับชาวธนูนะคะ ว่าจะมีเกิด เหตุการณ์อะไรขึ้นนะในเดือนธันวาคม 63 นี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีไหมกวางมองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีถ้าคุณนั้นเป็นฝ่ายที่เลือกเองมากกว่า คุณอาจจะเคยนะคะ ปิดกั้นนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ได้เปิดโอกาสตัวเองอะให้มีใครเข้ามาแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเปิดโอกาสแล้วล่ะเพราะว่าคนที่คุณเคยให้สิทธิ์เขานะมันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้พยายามที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นเลยนะแต่เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณอยากแฟร์ให้กับตัวเองอะพูดง่ายๆอะนะคุณได้เปิดโอกาสนะให้คนที่อยากจะเข้ามาแอลคุณอะคือเปิดโอกาสที่จะมีคนคุยอะนะก็ในเมื่อคนที่เราคาดหวังเขาไม่ชัดเจนนะแล้วใหญ่นะคุณรู้สึกว่าทำไมคุณต้องรออยู่จุดนี้ พอคุณเปิดโอกาสปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นคะมันกลับกลายเป็นว่าคุณมีเสน่ห์นะหรือว่ามีแรงดึงดูด ตอนนี้คุณเป็นผู้ที่มีตัวเลือกเข้ามาในนี้มีไพ่9ถ้วยเข้ามาด้วยนะคะเอาจริงๆถ้าธนูนะคะเปิดใจนะคะในเรื่องของความรักคือพูดง่ายๆคือหัวกระไดคุณก็ไม่ได้แห้งอะนะคุณลองโพสต์ไปสิว่าโสดอะอัศวินดาบเข้ามานะคะปรีกันเข้ามาแบบต่อแถวเรียงคิวเลยก็ว่าได้อะมีไพ่8เหรียญเข้ามาด้วยนะฉะนั้นนะคะธนูคุณรู้สึกว่าใครก็ตามที่ไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณนะมันเหมือนกับว่าคุณจะไม่รอแล้วนะคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างนะคะเพื่อเป็นการที่ ทำให้ตัวเราเองอะนะมีแรงดึงดูดนะคะในพลังงานบวกๆเข้ามานะมันก็บวกบวกซะจนแบบว่ามีคนเข้าหาคุณเยอะแยะมากมายนะคะมันกลับกลายเป็นว่าคนที่คุณเคยคาดหวังด้วยอ่ะ เขากลับพยายามที่จะกระตือรือร้นรักษาคุณไว้ในความสัมพันธ์นี้นะหรือตัวเขาเองก็อาจจะมีการพยายามกลับเข้ามานะเพราะว่าตัวคุณนั้นนะคะเปิดให้คนหลายๆคนเข้ามาแล้วทำให้เขารู้สึกกลายเป็นตัวเลือกของคุณไปแล้วก็ได้ตอนนี้นะ จะเป็นใครก็ได้อย่างเช่นคนคุยเก่าที่เคยคุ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 ยอยู่นั่นแหละแต่ไม่มีความชัดเจนอะไรนะ คุณอาจจะมีเวลาจำกัดนะสำหรับ เขาได้เพียงแค่นี้นะในเมื่อคุณรู้สึกว่า คุณอดทนนะหรืออยู่ในเวลาของเขามามากพอแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อะไรนะคุณก็ เหมือนกับเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาอย่างซะดีกว่าอันนี้คือความรู้สึกของธนูนะเท่าที่กวางพูดนะคะ มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมานะคุณก็ พยายามจะชัดเจนกับเขามาตลอดนะแต่เขาอาจจะไม่ได้ชัดเจนกับคุณนะคะเหมือนคุณเองก็พยายามที่จะปิดใจนะคะไม่ให้ตัวเองอ่ะกลายเป็นคนที่มีตัวเลือกอ่ะให้เขานั้นตัดสินใจได้เลยแต่ในเมื่อสิทธิ์ตรงนั้นนะคะมันหมดเวลาหรือมันหมดอายุแล้ว <laughs> นะธนูคุณจะเป็นฝ่ายเลือกเองแล้วก็ชัดเจนก็คือเริ่มต้นจากการชัดเจนที่ตัวของคุณเองคุณจะได้เลือกบ้างแล้วว่า คราวนี้นะมีไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามาด้วยนะคะ คุณไม่อยากได้ความสัมพันธ์ที่คุยคุยไปคุยคุยมาแต่ไม่ได้อะไร นะคุณรู้สึกว่า ในมุมมองของความรักของคุณนะคะคุณต้องการใครสักคนที่เข้ามาแล้วมันจริงจังด้วยอะ ไม่ใช่แค่คุยแต่สถานะไม่ได้อะไรนะแล้วสิ่งที่คุณต้องการที่สุดนั่นก็คือความเสมอต้นเสมอปลาย และการที่คุณนั้นเปิด Open World ให้กับตัวเองนะหรือเปิดโอกาสให้กับตัวเองมันเหมือนกับว่าคนคนนั้นเขาได้เรียนรู้แล้วนะว่าคุณนั้นน่ะนะก็มีตัวเลือกนะ มันจะทำให้เขานั้นน่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนคุณไปกระตุ้นความรู้สึกของเขาทำให้เขายอมรับไม่ได้ก็ได้ค่ะถ้าตอนนี้ธนูนะคุณกำลังอยู่ในภาวะที่หัวกระไดไม่เคยแห้งเลยอะนะโอเคนะคะเนี่ย ตอนนี้ต่อไปนี้มันเหมือนกับว่าคุณจะเป็นฝ่ายเลือกบ้างนะ The Sun 8เหรียญเข้ามาใครก็ตามที่คุณเคยคาดหวังเอาไว้หรือเคยมีความรู้สึกให้เขาอะตอนนี้เขา จะกลายกลับกลายเข้ามาเป็นตัวเลือกของคุณอะมันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือก ความสัมพันธ์ใหม่ๆนะที่เลี้ยงคิวกันมาตอนนี้นะหรือว่าคุณจะเลือกนะที่จะกลับไปคุยกับคนเดิมๆนะที่คุณเคยคาดหวังเอาไว้นะหรือว่าตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะกับคนเก่าๆคนเดิมๆก็ได้อะนะประมาณว่ามัน สิทธินั้นนะคะมันหมดแล้วนะหรือมันหมดอายุไปแล้วนะตอนนี้มันเหมือนกับว่าตัวธนูเองคุณน่าจะเริ่มต้นนะในความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆมากกว่าใครก็ตามที่สามารถชัดเจนกับคุณได้อะคุณก็จะอยู่กับคนนั้นคุณก็จะรับพิจารณานะในตัวของคนคนนั้นนั่นแหละ เข้ามาเถอะเข้ามาแต่ขอให้ชัดเจนนะคุณก็จะพิจารณานะคะ ในเรื่องของลักษณะนิสัยใจคอข้อดีข้อเสียแบบนี้กันไปนะคะ โอเคนะ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในเวลาของใครบางคนแล้วคุณไม่ได้อะไรอ่ะ ประมาณนี้นะถ้าสมมติเขาจะเข้ามาชัดเจนกับคุณคือเขาต้องชัดเจนตั้งแต่ต้นแต่เหมือนกับว่าคนเดิมๆนะคะเขาเพิ่งจะมาพยายามทำอะไรตอนนี้ ในขณะที่คุณเพิ่งจะเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาแล้วเขาเพิ่งอาจจะเห็นนะคะคุณค่าของคุณในวินาทีนั้นในตอนนั้นว่าเขายอมไม่ได้นะที่จะมีคนหลายๆคนนะคะมากมายเข้ามาหาคุณได้มากขนาดนี้มันกลับกลายเป็นว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะธนูโอเคนะคะจะว่าธนูเจ้าชู้ไหม อันนี้ก็ตอบยากนะเพราะว่าราศีธนูทุกคนไม่จำเป็นต้องเจ้าชู้นะคะคนที่มีคนคุยนะคะกวางมองว่า ถ้าคุณจะคุยหลายๆคนนะคะแต่คุณก็ต้องชัดเจนนะคะชัดเจนกับคนคุยของคุณในลักษณะที่ไม่เป็นการให้ความหวังอะ่ะก็คือ ทำทุกอย่างนะคะให้มันอยู่ในสภาวะที่ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเขาคิดไปเองอะก็คือทำไงก็ได้ไม่ให้เขาคาดหวังในตัวเราฉะนั้นไม่งั้นนะคะมันจะกลายเป็นว่าชาวธนูอาจจะ สายตาคนรอบข้างอ่ะเขาอาจจะมองคุณในลักษณะประมาณว่าเป็นคนเจ้าชู้โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ทั้งที่คุณอาจจะไม่ใช่คนเจ้าชู้ก็ได้ค่ะโอเคนะ <laughs> ธนู โอเคนะคะ ทีนี้นะเดี๋ยวกวางจะลองขอไพ่นะคะในโหมดขยายให้กับชาวธนูหน่อยสิโหมด ของธนูลัคนาธนูนะคะเดี๋ยวกวางขอพูดธาตุก่อนนะคะอาจจะคุยกับคนธาตุเดียวกันนะคะธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูก็ได้ค่ะหรือคุณอาจจะคุยกับคนธาตุลมนะคะกุมตุลนะคะแล้วก็ชาวราศีเมถุนนะแล้วก็มีธาตุน้ำมาด้วยนะธาตุลมแล้วก็มีไพ่ธาตุน้ำนะคะก็จะมีมีนพิจิกกรกฎเข้ามานะคะหรือคุณอาจจะไม่ถูกกับธาตุเดียวกันก็ได้เวลาเนี้ยก็คือธาตุไฟด้วยกันหรือเปล่าเท่าที่ดูนะโอเคนะโอเคค่ะ โอเคหรือว่าเรื่องราวนี้นะคะเรื่องราวที่คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะที่จะ ให้มีคนเข้ามาหาคุณเปิดช่องทางให้คนหลายๆคนเข้ามาหาคุณเยอะๆมันอาจจะเป็นการประชดประชันฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะที่คุณรู้สึกว่าอยากให้เขาสนใจคุณบ้างอ่ะ ประมาณนี้นะ โอเคนะคะแต่มันเขาเรียกว่าอะไรอะรับโชคสองเด้งไง มันกลับกลายเป็นว่าคุณได้เลือกในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณพอใจอะโอเคค่ะโอเคนะกวางขอไพ่เป็นไพ่ความรู้สึกหน่อยค่ะเจ็ดไม้เท้าเนี่ยคนเก่าคนใหม่นะคนที่คุณเคยรู้สึกตอนนี้อาจจะไม่รู้สึกอะไรแล้วก็ได้คุณอาจจะ ไม่ได้รู้สึกคาดหวังอะไรกับคนเดิมๆที่เคยคาดหวังแล้วก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณก็ดู happy ดีดาดีนะธนูนะโอเคค่ะ ขอไพ่ขยาย7ไม้เท้าเดี๋ยวเริ่มจากคนเดิมๆก่อนสิคนเดิมๆเนี่ยที่อาจจะพึ่งพยายามนะเพื่อที่จะรักษาคุณไว้ตอนนี้นะคะหรือเขานั้นนะคะเห็นเสน่ห์ในตัวคุณนะก็อาจจะ ยอมไม่ได้นะที่ตอนนี้มีคนหลายคนเข้ามาหาคุณหรือคุณนั้นมีทางเลือก7ไม้เท้ามาบอกอะไรคะเอาคนเดิมๆก่อนนะ จะพยายามกลับเข้ามาอะไรตอนนี้7ไม้เท้า มีไพ่ Tower เข้ามาเห็นปะหัวร้อนมีอาการหัวร้อนเข้ามาด้วยนะไพ่ตำแหน่งของไพ่ Tower นะคะ มีเรื่องของการอยากเอาชนะด้วยนะ แล้วก็มีไพ่10เหรียญเข้ามานะคะ โอ้ตอนแรกเขาอาจจะแบบไม่ได้คาดหวังกับคุณนะอาจจะแบบไม่ได้รู้สึก ในลักษณะเป็นความรู้สึกที่จะตั้งสถานะอะไรที่ชัดเจนกับคุณแต่พอตอนนี้ธนูเหมือนคุณมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปหรือมีอะไรที่มันพัฒนาตัวเองมี option เสริมเข้ามามันทำให้เขากลับเข้ามาแล้วก็อาจจะเพิ่งรู้คุณค่าในตัวคุณก็ได้ค่ะเพราะว่า10เหรียญมันเข้ามาเห็นไหม โอเคนะทีนี้เดี๋ยวกวางลองขอไพ่คนใหม่ๆสิ คนเดิมๆอ่ะที่คุณเคยคุยเคยคบนะคะถ้ามันมีการกลับมาของเขามันเหมือนเขายอมไม่ได้หรอกนะในความสัมพันธ์นี้นะที่คุณจะ เริ่มต้นหรือมีความรักใหม่อีกครั้งอ่ะเขาอาจจะกำลังส่องความสุขคุณอยู่ก็ได้นะขอไพ่ในลักษณะของ คนใหม่ๆที่เข้ามาสิคะธนู มีไพ่ The Chariot ว้าว The Chariot ธนูบางคนอาจจะกำลังคุยกับชาวราศีกรกฎอยู่หรือเปล่านะ มีไพ่ของคนกรกฎขึ้นมาด้วยนะคะ หรือ Chariot เนี่ยนะคะอาจจะมาในรูปแบบของชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูอินเตอร์ นะอาจจะทำงานในรูปแบบของข้าราชการด้วยก็ได้นะ The Chariot นะโอเคค่ะไพ่รถม้าเนี่ย บางคนอาจจะ มีอะไรนะที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะเข้ามาหรืออาจจะมีคนที่รู้สึกว่าคนนี้เขาดีกว่า หรือว่าเขาชัดเจนกับคุณได้มากกว่า หรือทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเห็นอะไรในแบบรูปธรรมได้มากกว่า มันเหมือนกับว่าคนใหม่เข้ามาทำอะไรที่อลังการงานสร้างอะ ดูเหมือนมีแบบแผน ดูเหมือนมีความคิดอะมันก็เหมือนคุณอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่ดูแบบจริง ๆ จังๆอะดูความสัมพันธ์ที่แบบซีเรียสอะคุณชอบอะไรแบบนั้น มาในแบบวางแผนนะคะ วางแผนอนาคตอะประมาณนี้นะ คนเดิมของคุณนะคะ คุณอาจจะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะดูชิลเกินไป นะพอวันนี้คุณอาจจะมาเจอใครสักคนที่ดูแบบ วางแผนอนาคตไปด้วยกันได้ มันกลับกลายเป็นว่าคนเดิมนะเพิ่งจะรู้สึกตัวเนี่ย Tower เนี่ยเพิ่งจะรู้สึกตัวว่าเขาควรที่จะวางแผนอนาคตไปกับคุณ ฉะนั้นไม่รู้ว่าคนเดิมนะคะ ในความสัมพันธ์เดิมๆจะสายเกินไปไหม เพราะมันเหมือนกับว่าคุณเล็งคนนี้ไว้อะค่ะ The Chariot เข้ามานะ มาดูซิอีก3ใบค่ะว่าเขารู้สึกไงกับคุณ โอเคค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ มีไพ่5เหรียญเข้ามาเขาตามคุณยิกยิกยิกเลยอะนะคนคนนี้นะคะ น่าจะเป็นคนใหม่ๆเข้ามานะที่พยายามนะที่จะตามคุณอะ5เหรียญนะหรือ follow เขาสนใจคุณมากเป็นพิเศษเนี่ยอย่างที่บอกอะเป็นคนใหม่ๆใครได้เป็นชาวต่างชาติหรือเปล่านะคนที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกเขาดูเป็นคนที่ซีเรียสดูเป็นคนที่จริงจังมากอะค่ะกับชีวิต แล้วคุณก็ชอบความจริงจังนะกับเขาคนนี้ด้วยอะมันดูแบบมีอะไรมากกว่าค่ะ อีกใบหนึ่งนะ เขาพยายามตามคุณอุ้ย2ถ้วยเข้ามาคุณกับเขาน่าจะเป็นคู่ soulmate กันนะ ใช่ค่ะคนที่ใช่นะหรือคนที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะมีเคมีเข้ากับคนคนนี้ได้คุณแทบจะไม่ต้องพยายามทำอะไรเลยคุณอยู่เฉยๆนะคนคนนี้มันเหมือนกับว่าเขาก็พยายามทำให้คุณทุกอย่างนะ The Chariot 5เหรียญ2ถ้วยนะคะแสดงว่าบุญกุศลตรงนั้นนะคะบุญกุศลนะที่ชาวธนูนะคุณเคยเสียสละอะไรบางอย่างหรือคุณเคยเป็นผู้ให้นะความรักกับใครไปสักคนแล้วคุณอาจจะไม่เคยได้ความรักตรงนั้นกลับมานะนั่นแหละนะณปัจจุบันนี้คุณอาจจะได้เจอใครสักคนนะคะที่เข้ามานะกลายเป็นผู้ให้คุณบ้างอะและคนคนนี้เข้ามานะคะเป็นฝ่ายที่พยายามมากกว่าด้วยนะThe Chariot 5เหรียญเนี่ยเป็นการตามเลยอะนะถึงแม้เขาจะ รู้สึกว่าคุณนั้นนะคะ เป็นคนที่รักคนยากนะคุณอาจจะเป็นคนรักคนยากก็ได้นะธนูนะจากอดีตที่คุณเจออะไรก็ไม่รู้คุณอาจจะสร้างกำแพงเอาไว้นะหนาแน่น อะไรก็ได้นะและคนคนนี้อาจจะเข้ามานะตามจีบคุณอยู่นะสองถ้วยเข้ามานะ แสดงว่าคนคนนี้เขารู้สึกกับคุณมากเป็นพิเศษนะคะความรู้สึกเขาอะ กวางมองว่ามันนำหน้าคุณไปแล้วอะในขณะที่คุณนะคะอาจจะเพิ่งคุยกันคบกันอาจจะรู้สึกในระดับของคนคุยแต่ตัวเขาอะรู้สึกกับคุณมากกว่าคนคุยนะเนี่ย โอเคค่ะธนู <laughs> มีไพ่9ถ้วยเข้ามาคุณรู้สึกว่าเวลาที่คุณมีตัวเลือกนะหรือคุณรู้สึกว่าคุณเองอะก็ไม่ได้ที่แบบว่าจะต้องรอนะคะอยู่ในจุดที่ต้องรอเสมอไปที่ผ่านมามันอาจจะเคยเป็นแบบนั้นก็ให้มันผ่านไปนะคะแต่วันนี้คุณรู้สึกคุณแฮปปี้คุณมีความสุขมากนะคะที่คุณได้ move on จากจุดที่มันไม่ชัดเจนนะคะแล้ววันนี้คุณอยู่เฉยๆแค่เพียงแค่คุณนั่งเปิดโอกาสเปิดใจยอมรับนะคะให้คนที่เขาอยากจะเข้ามาหาคุณให้เขาได้เข้ามาสักนิดหนึ่งนะคุณรู้สึกว่ามันแฮปปี้ดีอะเวลาที่มีคนพยายามที่จะเข้ามาชัดเจนกับคุณนะคะกวางขอไพ่ขยาย9ถ้วยหน่อย โอเคค่ะ คุณว่ามันมีความสุขดีเนาะ โอเคค่ะมันผิดกับอดีตของคุณที่คุณเคยพยายามนะมากๆเลยอะเพื่อที่จะตามใครสักคนหนึ่งแต่วันนี้คุณจะไม่เป็นผู้พยายามอะไรเลยอีกแล้วนะคุณเหนื่อยแล้วค่ะ ใครก็ตามนะที่ จะเข้ามาในความสัมพันธ์ถ้าชัดเจนกับคุณได้คุณก็เปิดใจคบมาอะธนู เปิดใจรับไว้พิจารณานะคะ9ถ้วยมาบอกอะไรธนู มีไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามาตาคุณบ้างแล้วตอนนี้ธนูโอเคค่ะอีกใบหนึ่ง แล้วก็มีไพ่ ราชินีเหรียญเข้ามาใช่ตาคุณบ้างแล้วคุณกำลังบริหารเสน่ห์อยู่ค่ะชาวธนูลัคนาธนู แล้วถ้าเป็นในมุมแง่มุมของคนโสดใครก็ตามที่โสดนะช่วงนี้นะคุณจะมีเสน่ห์มากนะมีแต่คนอยากเข้าใกล้แต่ถ้าเป็นในแง่ของคนคุยตอนนี้คุณกำลังบริหารเสน่ห์กับใครคนนั้นอยู่นะคะแล้วก็มีไพ่ราชินีเหรียญเข้ามาเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่ามากเวลาที่คุณหยุดตามบางสิ่งบางอย่างลงบ้างอะนะแล้วก็ปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะหรือปล่อยวางกับคนที่คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมไม่ได้คุณก็แค่นะคะมาอยู่กับตัวเองมารักตัวเองแค่นี้คุณรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรแถมตอนนี้นะมีคนเข้ามาจีบคุณด้วยนะธนูนะ บทสรุปของเรื่องราวนี้นะคะมีไพ่ ราชินีถือถ้วยราชินีถ้วยเข้ามานะตัวคุณนะคะคุณต้องการความรัก ที่เป็นในลักษณะที่เป็นรักจริงๆอะราชินีถ้วยอะนะ คุณจะหวั่นไหวนะคะให้กับคนที่พยายามจะเข้ามาหาคุณมากกว่าตอนนี้ใครก็ตามนะคะที่พยายามนะจะเข้าหาชาวราศีธนูนะหรือพยายามที่จะ ทำให้ชาวราศีธนูนะคะยอมรับนะ ในความสัมพันธ์นั้นนะสิ่งเดียวที่เอาชนะใจราศีธนูได้นั่นก็คือความสม่ำเสมอบางทีชาวราศีธนูอาจจะดูนิ่งนะคะเข้าหาพยายามเข้าหาแล้วนะบางทีก็ดูเหมือนเขาไม่สนใจเปล่าไม่ใช่ว่าธนูไม่สนใจแต่ธนูอาจจะเป็นผู้ที่เคยอ่อนแอนะคะในเรื่องของความรักมามากอ่ะ มันก็เป็นธรรมดานะคะที่ธนูนั้นจะต้องสร้างกำแพงให้กับตัวเองบ้างอะนะ ไม่มีอะไรนะคะเอาชนะใจราศีธนูได้นะนอกจากความสม่ำเสมอหรือว่าความเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยสิ่งนี้แหละนะที่จะทำให้ธนูนั้นแพ้ใจคุณอย่างแน่นอนนะคะทีนี้นะเดี๋ยวกวางจะขออนุญาตนะคะ จับไพ่นะเป็นสรุปให้กับธนูหน่อยสิคนคุยนะคนคบเป็นไงบ้างคะ คนคุยคนคบค่ะ มีไพ่อะไรจ๊ะมีไพ่สามไม้เท้าเข้ามานะคะ มีไพ่ Justice เข้ามา แล้วก็มีไพ่ราชาถือไม้เท้าเข้ามาคุณจะเลือกคนที่สามารถชัดเจนกับคุณได้ก่อนมากกว่านะธนู เห็นปะ คุณไม่ใช่แค่ใช้ความรู้สึกลงเข้าไปรักอย่างเดียวนะแต่คุณใช้องค์ประกอบโดยรวมทุกๆด้านเลยนะคุณธนูเป็นคนที่รักใครแล้วนะคะคุณจะรักอย่างมีสติ นะเพราะอดีตนะคุณอาจจะเคยรักแบบไร้สตินะแล้วแบบบางทีคุณอาจจะไม่ได้สิ่งที่คุณคาดหวังแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าธนูคุณเติบโตขึ้นนะคะจากประสบการณ์ตรงนั้นนะคะแล้วคุณก็จะเลือกนะพิจารณาคนที่สามารถชัดเจนกับคุณได้ก่อนนั่นแหละมันเหมือนกับว่าคุณจะไม่ทุ่มเทให้ใครก่อนแน่นอนนะถ้าคุณยังไม่เห็นการแสดงออกของฝ่ายตรงข้ามก่อนนะ โอเคนะคะและนี่คือรูปความสัมพันธ์ของชาวธนูเป็นสถานการณ์นะคะทีนี้เดี๋ยวกวางจะมาดูของคนโสดบ้างสิคนโสดนะคะมาดูเรื่องข่าวดีกันดีกว่านะบางคนอาจจะไม่ได้ฟิกในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะกวางจะขอเปิดไพ่ค่ะว่าข่าวดีของธนูนะในรูปแบบของคนโสดจะมีอะไรเข้ามานะ โอเคค่ะ คนโสดค่ะธนู ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในแง่มุมของคนโสดกันบ้างเนาะ อุ้ยคนโสดจะมีอะไรเข้ามา คนโสดนะคะมีไพ่ The Strength เข้ามานะคะ มีไพ่4ไม้เท้าเข้ามานะคะ คนโสดช่วงนี้จะเหนื่อยเหนื่อยนะอาจจะเหนื่อยกับ ปัญหาส่วนตัวของตัวเองนะชีวิตก็อาจจะมีปัญหาบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างมันก็เป็นธรรมดานะของชีวิตมนุษย์นะคะ The Strength เข้ามามันเหมือนกับว่าคุณกำลังพยายามที่จะ ทำอะไรบางอย่างอ่ะเพื่อตัวเองอ่ะมันมีไพ่สี่ไม้เท้ามันเป็นความสำเร็จอ่ะที่คุณกำลังนะคะหาให้กับตัวเองตอนนี้นะ โอเคค่ะคุณพึ่งพาตัวเองมาเสมอธนู แล้วก็มีไพ่6ดาบเข้ามานะคะอาจจะเครียดเรื่องงานนะคะบางคนน้องๆบางคนก็อาจจะเครียดเรื่องของการเรียนนะ มันอาจจะมี อะไรบางอย่างนะคะในเรื่องของตัวงานก็ได้นะที่มันล่าช้าก็ได้นะที่เราพยายามทำนะเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยมันอาจจะมีความท้อเข้ามานะคะ โอเคนะ6ดาบก็มีเข้ามานะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะค่อยๆปล่อยมันไปนั่นแหละ ช่วงนี้นะสำหรับคนโสดนะคะคุณอาจจะยังไม่ได้มองในเรื่องของความรักนะเท่าที่ดูอะคือความรักพักไว้ก่อน อะไรประมาณนี้นะคือยังไม่อยากมีนะอีก2ใบซิมีไพ่อัศวินเหรียญเข้ามาคุณจะ fix อย่างใดอย่างหนึ่งคนโสดบางคนนะคะถ้า fix ในเรื่องของการทำงานคุณก็จะ fix มุ่งหน้าในเรื่องของงานอย่างเดียวต่อให้มีใครเข้ามาวนเวียนรอบๆตัวคุณพยายามที่จะเข้ามาหมุนรอบตัวคุณตอนนี้นะมันเหมือนว่าคุณตัดวงโคจรนั้นทิ้งเลยอะคุณไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยค่ะเห็นปะคุณมีเป้าหมายเพียงหนึ่งอย่างตอนเนี้ยที่คุณจะต้องทำให้สำเร็จ บางคนอาจจะนะคะทำงานอยู่นะแล้วกำลังแบบทำงานแบบหน้ามืดตาเขียวเลยนะช่วงนี้ธนูดูแลสุขภาพด้วยนะโอเคค่ะอีกใบหนึ่งสิ มีไพ่10เหรียญเข้ามาเพราะคุณเป็นผู้ที่ถูกคาดหวังจากครอบครัวหรือเปล่า คนโสดนะคะหรือว่าตัวคุณนะอาจจะเป็นคนที่มีความคิดแบบสมบูรณ์แบบ perfect คุณอาจจะชินนะคะกับความสมบูรณ์แบบนะแต่ว่ามันเป็นความสมบูรณ์แบบที่คุณลงมือทำเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณมองว่าคุณต้องเอาตรงนี้ให้มันมั่นคงก่อนชาวธนูนะคะบางคนคุณอาจจะฟิกในเรื่องของการงานจริงๆอ่ะ ธนูนะกวางมองว่าคุณทำอะไรอ่ะคุณสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะแต่บางทีมันอาจจะมีความกดดันนะความท้อแท้เข้ามาบ้างนะแต่สุดท้ายแล้วว่าคุณก็ประสบความสำเร็จจากการที่คุณค่อยๆลงมือทำนะไม่ใช่ทำแบบหักโหมนะธนู The Strength สี่ไม้เท้าอย่าทำอะไรแบบหักโหมมากนะคะ6ดาบเข้ามาไพ่บอกว่าปล่อยให้มันเป็นไปอย่างช้าๆปล่อยให้มันไหลๆไปนะคะแล้วความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะในตำแหน่งของไพ่อัศวินเหรียญกับ10เหรียญเนี่ยและตัวคุณอะเป็นผู้ถูกคาดหวังจากคนในครอบครัวด้วยอะ อ๋อคุณอาจจะมีความกดดันนิดนึงนะใครก็ตามที่กำลังเรียนหนังสืออยู่นะ ธนูนะคุณก็มองหาเนี่ย ที่จะทำให้มันดีที่สุดครอบครัวคาดหวังคุณไว้ยังไงนะคุณก็จะทำให้มันเต็มที่อะนะมันต้อง perfect ที่สุดเนี่ยธนูอะนะโอเคนะคะคุณมีเป้าหมายอะไรแล้วคุณมักจะต้องไต่ ไต่สิ่งนั้นไปอะนะให้มันไปถึงจุดสุดยอดให้ได้อะธนูจะเป็นคนที่หนักแน่นในเป้าหมายนะคะ โอเคนะคนโสดนะคะเรื่องงาน นะเรื่องงานก็ถือว่าต้องค่อยๆ อย่ากดดันตัวเองมากนะสุขภาพก็ต้องดูให้ดีนะคะมีโอกาสเจ็บป่วยนะถ้าสมมุติว่าคุณพักผ่อนไม่เพียงพอนะจ๊ะทีนี้มาดูเป็นเรื่องของความรักคนโสดบ้างสิว่าจะมีใครเข้ามาไหม คนโสดนะคะจะมีใครเข้ามาไหม มีไพ่ราชินีเหรียญเข้ามานะ มีไพ่5ไม้เท้าเข้ามา จะว่าไม่มีใครเข้ามาก็ไม่ได้นะมีคนเข้ามาอยู่นะ5ไม้เท้าเข้ามา เข้ามาเยอะค่ะ ไปต่อสิ แล้วก็มีไพ่เดอะฟูลเข้ามานะคะ มีไพ่8เหรียญเข้ามา อีกใบหนึ่งค่ะ มีไพ่เดอะเวิลด์เข้ามา จะมีใครเข้ามาไหมตัวคุณอะมีคนเข้ามาอยู่แล้วด้วยตำแหน่งไพ่ราชินีเหรียญนะคะแล้วก็มีไพ่5ไม้เท้าเข้ามานะ อาจจะมีนะคะคนธาตุดินเข้ามานะมังกรศพกันหรือเปล่านะคะหรือถ้ามีใครเข้ามานะคะคุณมักจะ อยู่นิ่งๆอ่ะคุณจะไม่พยายามดิ้นรนไขว่คว้าสิ่งนั้นน่ะสิ่งที่เกี่ยวกับความรักอะนะคะมีไพ่เดอะฟูมาคุณรู้สึกว่าเมื่อมันถึงเวลามันคงจะมีเองนั่นแหละอาจจะเป็นเพราะต่อให้ช่วงนี้นะคะจะมีใครเข้ามานะคะอยากรู้จักกับคุณหรือว่าคุณไปเจอคนใหม่ๆจากที่ทำงานหรือไปเจอคนใหม่ๆนะเหมือนกับธนูคุณจะรู้สึกได้อะว่าคนคนนี้เหมือนเขาสนใจคุณแต่คุณก็ไม่อยากที่จะคิดเป็นตุเป็นตะไปขนาดนั้นนะคะแต่ว่าการกระทำนะของคนที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณนะเขามักจะทำอะไรบางอย่างให้คุณคิดไปในลักษณะนั้นว่าเขาสนใจคุณก็ได้นะมีไพ่8เหรียญเข้ามาค่ะเห็นปะมีคนเข้ามามากมายแต่คุณยังไม่รู้สึกว่า จะมีใครสักคนนะที่เข้ามาแล้วชัดเจนกับคุณคุณอาจจะเจอในความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วมาหยอกให้ความหวังแบบนี้ตัดไปเลยค่ะนะการให้ความหวังนะคะอะไรก็ตามที่คุณเห็นหรือว่าเซนส์ของคุณบอกว่าคนนี้นะเข้ามาแล้วมาให้ความหวังกับคุณนะมันเหมือนกับว่าคุณจะรู้ตัวเองโดยอัตโนมัติเลยและคุณจะไม่สนใจคนนั้นเลยค่ะมีไพ่ The Wheel of Fortune เข้ามามันเหมือนกับว่าความรักธนูคุณปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามโชคชะตา เป็นไปตามดวงเป็นไปตามความรู้สึกถ้าวันใดวันหนึ่งคุณจะเกิดความรักกับใครมันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆแล้วเนี่ย The Wheel of Fortune เนี่ย นะคุณอาจจะเคยมีประสบการณ์อะไรก็ได้ค่ะในแง่มุมของความรักนะที่คุณเคยพยายามมาก่อนแต่วันนี้นะจุดๆนี้ถ้า คุณหลุดพ้นนะจากวงโคจรความรักนั้นมาแล้วอะมันเหมือนกับว่าชาวธนูอยากจะเป็นโสดยาวๆมากกว่านะโอเคนะคะทีเนี้ยกวางขอไพ่3ใบให้กับคุณหน่อยสิ ขอไพ่ energy 3ใบให้กับธนูค่ะ คนโสดนะคนโสด มีไพ่เด็กถ้วยเข้ามานะคะ อาจจะมีบ้างนะที่มีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี แต่มันก็แค่รู้สึกดีแค่ช่วงเวลานึงนะแต่สุดท้ายอ่ะ ความรู้สึกของคุณจะตอบได้เองว่าเขาไม่ใช่อ่ะค่ะช่วงนี้คนโสดเนี่ยมีไพ่ The High Priestess เข้ามานะคะ แล้วคุณจะไม่ชัดเจนอะไรกับใครเลยแล้วก็มีไพ่8ถ้วยเข้ามามันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้เจอคู่แท้นะชาวธนูสำหรับคนโสดนะมันเหมือนกับว่าคุณเจอแต่คนเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไปนะจนคุณอะไม่ได้ไขว่คว้านะคะแล้วก็ไม่ได้คาดหวังนะในมุมมองของความรักอีกแล้วเพราะคุณปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามอนาคตสำหรับธนูหัวกระไดไม่ได้แห้งนะจ๊ะแต่เพียงแค่ว่าความรู้สึกที่เป็นความรักจริงๆอะมันยังบอกว่าไม่มีใครใช่ค่ะโอเคนะขอบคุณมากๆนะคะชาวธนูลัคนาธนูนะขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามนะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ